สวัสดีครับเกษตรยามว่างสไตล์คุณคณิตนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนมันนะครับและวิธีการ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ หลังจากเข้าหน้าหนาวเต็มโตนะครับก็คือดินเฮาแห้งนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยเม็ดบ่ได้นะครับปุ๋ยพวก เป็นเม็ดนะครับ ก็ต้องหาแนวทางนะครับ คือหาปุ๋ย เกล็ดนะครับ ฉีดทั้งใบเอานะครับพ่นทั้งใบนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเม็ดไปนะครับก็บ่ได้มีผลต่อ มันนะครับ เพราะว่ามันบ่ละลายนะครับเพราะว่าดิความชื้นบ่พอนะครับ เราต้องจำเป็นต้องใส่หาวิธีคือปุ๋ย เกล็ดนะครับขึ้น เพื่อสร้างลำต้นสร้างใบนะครับเสริมรากนะครับ ช่วงมันอายุ1 เดือนกว่านะครับก็ต้องเพิ่ม ความงามนะครับ อย่าเฝ้าระเบิดหัวนะครับนี่ เพราะว่ามันเฮาสิลั่งนะครับช่วงนี้ก็คือใส่สูตรอ่อนๆนะครับที่ผมใส่ก็คือ สูตร ยิ้มหาหาหานะครับของ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดยูเรียนะครับที่ผมใส่นะครับ ว่าสิเป็นเนื้อเป็นแบบไหนนะครับ มาเบิ่งวิธีการนะครับ อันนี้มันกำลังแตกยอด อ่อนๆงามๆนะครับก็ต้องหาวิธีนะครับ อันนี้เพิ่งฉีดไปรอบแรกนะครับ อันมึงนี้ฉีดแล้วนะครับนี่ ดูการเจริญเติบโตกับเปลี่ยนแปลงไป แน่นะครับ ยอดเป็น หัวงามนะครับ แห้งหลายแล้วนะครับเพราะว่าลมนี่ก็ลมอย่างเดียวนะครับวันหยุดนะครับ ที่ผมมาฉีดนี่ช่วงบ่ายๆนะครับ แต่ว่า เวลาที่เหมาะที่สุดในการฉีด ปุ๋ยทางใบนะครับก็คือช่วงเช้านะครับหมอกลงนะครับ ยิ่งดีนะครับ ถ้าหมอกลงเนี่ยเขาใส่สารจับใบก็ได้บ่ได้ก็ได้นะครับ บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเพิ่นมีหมอกนะครับเพราะว่าเพิ่น ช่วงนั้นก็เพิ่นเปิด ปากใบพอดีนะครับ แต่ว่านี่ผมมีเวลาช่วงบ่ายนะครับก็ อากาศก็บ่แดดจัดนะครับก็ฉีดได้นะครับ เพราะว่าหยังก็ช่วงบ่ายเพิ่นก็เปิดปากใบคือกันนะครับ เว้นแต่จะฉีดตอนค่ำนะครับ ค่ำนี่คือเพิ่นปิดปากใบแล้วนะครับ นี่นะครับยอดงามๆนะครับ นี่พวงเพชรนะครับ แตกก้านแตกใบดีนะครับ สามยอดนะครับ นี่ก็สองยอด มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าผมใส่ปริมาณส่ำใดนะครับ นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่นี่คือทุ่งเศรษฐีนะครับ ใส่สัก 3 ช้อนก็ได้นะครับ ของปริมาณนั้นถังฉีดยาก็ 20 ลิตรนะครับ นี่ครับ 3 ช้อนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอันนี้ก็ว่าปุ๋ยเกล็ดคือกันนะครับ แต่ว่าผมสิใส่จักช้อนหนึ่งนะครับ พอมีกับตัวหนานะครับ ตัวนี้ เสริมสร้างใบนะครับ ลำต้นนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับ คือตอนผมฉีดช่วงบ่ายนะครับ ก็ต้องหาสารจับใบนะครับ ใส่นะครับ ใส่จักหน่อยนะครับ ใส่ช้อนหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ก็มีส่วนผสมแค่นี้แหละครับ ที่ผมใส่นะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการผสมปุ๋ยนะครับ ฉีดทางใบนะครับ ก็ฝากติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจในเด้อครับ เพื่อสิได้สร้างคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ